จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณของเราในวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักสิบล่าง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พศ 2564 นะคะท่านผู้ชม ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ ในคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอฝากการคำนวณหลักสิบล่าง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันว่าสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างของเราทั้ง2สูตรนี้การคำนวณนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเอาหลักร้อยบนนะคะบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะคะบวก8คงที่นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะสำหรับสูตรที่1ของเรานะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักร้อยนะคะหลักร้อยบนเลข0นะคะ0บวก8ได้8 8บวก8นะคะ16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก8คงที่นะคะได้14ได้เลขเด่น4สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก40สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ40เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก40เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนนะคะเลข4 4บวก0 2ครั้งนะคะก็ได้4นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น4 4บวก8นะคะได้12ได้เลขเด่น2สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ46เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก46นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนนะคะเลข6 6บวก6 12 12บวก6 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก8คงที่ได้16ได้เลขเด่น6สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก84 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก84เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก84สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนนะคะเลข9 9บวก4 13 13บวก4 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก8คงที่ได้15ได้เลขเด่น5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว70เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก70สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยบนนะคะเลข3 3บวก0 2ครั้งนะคะก็ได้3นะคะท่านผู้ชม3บวก8คงที่นะคะได้11ได้เลขเด่น1สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว19เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก19ตัวเลขเด่นเลข1หลักสิบล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่30ธันวาคมที่ผ่านมานะคะหลักสิบล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก19นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่17มกราคมพศ2564นะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างนี้เป็นสูตรที่1นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรหลักสิบล่างของเราที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยนะคะหลักร้อยบนเลข6 6บวก9นะคะ15 15บวก9 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก8คงที่นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะ สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรที่1นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข2นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดวันที่17มกราคมนี้สูตรที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข2นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในสูตรที่2ของเรานะคะ แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่2นะคะขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักพัน2ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่1 3ครั้งนะคะบวก5บวก3นะคะท่านผู้ชม จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักพัน2ครั้ง6คูณ2 12นะคะ12บวก9 21 21บวก9 30 30บวก9 39 39ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก5คงที่นะคะได้14ได้เลขเด่น4 4บวก3นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก40สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข4และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว40เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว40นะคะ เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพัน2ครั้งนะคะ6คูณ2 12 12บวก4 16 16บวก4 20 20บวก4 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก5ได้9 9บวก3นะคะได้12สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข9และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว46เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก46สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักพัน2ครั้งนะคะ2คูณ2ได้4 4บวก8 12 12บวก8 20 20บวก8 28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก5ได้13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก84สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข3และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก84เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก84เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักพัน2ครั้ง0คูณ2ได้0นะคะ0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก5นะคะได้14ได้เลขเด่น4 4บวก3นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70 การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข4และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก70เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก70นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักพัน2ครั้ง1คูณ2ก็ได้2นะคะ2บวก7ได้9 9บวก7 16 16บวก7 23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก5นะคะได้8 8บวก3นะคะได้11สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข8และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก19เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก19ตัวเลขเด่นเลข1หลักสิบล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมานะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก19หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่17มกราคมพ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรของเราที่ลงให้ท่านผู้ชมในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักพัน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม3คูณ2นะคะได้6 6บวก6 12 12บวก6 18 18บวก6 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก5นะคะได้9 9บวก3นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะ สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างนะคะในงวดวันที่17มกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข4เลข9และเลข2นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข9และเลข2นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับ2สูตรนี้การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สูตรที่1นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้นะคะเลข4และเลข2นะคะและสูตรคำนวณที่2นะคะทางเราคำนวณได้นะคะเลข4เลข9และเลข2นะคะ สรุปนะคะทั้ง2สูตรนี้สำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างนะคะทางเราคำนวณได้ก็ มีแค่3ตัวเลขเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเลข4เลข9และเลข2นะคะท่านผู้ชม2สูตรนะคะก็คำนวณได้เลขเด่นหลักสิบล่าง3ตัวเลขนะคะ4 9และเลข2นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการคำนวณเลขเด่นของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ